ร่วมสำรวจผ่านไปบ้านติมนะครับ
ครับเรียบร้อยนะครับ
ไปแล้วไปหมดแล้ว
เส้นทางสำโรงพันบ้านติมขาดแล้วนะครับ
เออมากหมดจะเด้อข้างด้วย
ท้ายครับท่อนสุดท้าย ท่อนสุดท้ายกำลังเปิดครับกำลังเปิดแล้วก็ยุบแล้วนะครับท่อนสุดท้ายครับ ท่อนสุดท้ายไปแล้วนะครับถ่ายได้ครับ ท่อนสุดท้ายตอนนี้ถนนขาดเป็นสองท่อนแล้วครับ ถนนขาดเป็นสองท่อนแล้วถนนระหว่างเส้นทาง จาก บ้านสำโรงพันธ์อำเภอไพรบึงนะครับจะไปบ้านติมขุขันธ์นะครับเส้นนี้จะเป็นเส้นทางลัดระหว่างอำเภอไพรบึงกับอำเภอขุขันธ์นะครับ ได้ตัดขาดกันโดยสิ้นเชิงแล้วนะครับตอนนี้ ขณะนี้ของวันที่ยี่สิบ หกนะครับวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหก กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับตอนนี้น้ำมวลน้ำมหาศาลครับตอนนี้ ผ่านแล้วนะครับขาดแล้วครับ รายงานโดยหัวหน้าป้องกันนะครับเทศบาลตำบลไพรบึงครับ